ต๊อกปุกกี้เกาหลีค่ะ ต๊อกปุกกี้ จาจังมยอน จะทำเมนูเป็น จ้าจังมยอนต๊อกปุกกี้นะคะ หรือว่าต๊อกปุกกี้จ้าจังมยอน ส่วนประกอบของเราวันนี้เราไม่ได้ใส่เนื้อใส่อะไรนะคะ ก็จะเป็นต๊อกล้วนๆนะคะ เพิ่มเติมด้วยหัวไชเท้าลงไปนิดนึง ให้น้ำซุปเขามีความหอม น้ำใส่ลงไปนะคะ เพราะถ้าไม่มีน้ำต๊อกของเราที่แข็งๆก็จะไม่เป็นต๊อกนุ่มนะคะ แล้วก็ต้องเติมน้ำลงไปด้วย น้ำของเราเราก็เพิ่มไป ตามปริมาณต๊อกเรานะคะ แล้วก็เราจะเติมเกลือลงไปนิดนึงค่ะ เกลือให้เขามีความนัว นิดนึงพอ เนี่ยผัดคลุกเคล้าให้เขา มีความนุ่มนะคะ หรือว่าต้ม นำไปต้มก่อนนำมาทำก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะทำเป็นต้มน้ำซุปแยกต่างหากแล้วเอาตัวนี้มาคลุกเคล้าก็มีนะคะ วันนี้เราจะเอามาต้มก่อนแบบนี้นะคะ เราถึงจะเอาผง วันนี้จะเป็นผงจ้าจังมยอนนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นผงแบบนี้นะคะ เป็นผงจ้าจังมยอน หรือว่าผงถั่วดำนะคะ เขามีความนิ่มแล้วนะคะ มีความนิ่มแบบนี้แล้วเราก็จะนำเครื่องปรุงลง มาผัดนะคะ เราก็จะใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ น้ำเชื่อมของเราก็อยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำเชื่อมลงไป ใส่ น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน อันนี้ก็เป็น ผงจ้าจังมยอนของเราค่ะ พอเส้นต๊อกของเรา มีความยืดหยุ่นนะคะ เขาอ่อนตัวนิ่มตัวเรียบร้อยแล้วก็หรี่ไฟลงนะคะ เพราะว่า เวลาผัดแบบนี้ถ้า ใส่ไฟแรงเพิ่มไฟแรงจนเกินไป ข้างล่างเขาก็จะติดหม้อได้นะคะ ค่อยๆคน น้ำซุปของเราก็เข้มข้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเติมส่วน ของผักกะหล่ำลงไปค่ะ ผักกะหล่ำปลีหรือว่าหยางแพชู เกาหลีเรียกว่าหยางแพชูนะคะ ผัดพอให้กะหล่ำของเราสุกก็พอแล้วค่ะ รสชาติเขาเป็นรสชาติจ๊าจังมยอนนะคะ ใครเคยทานจ๊าจังมยอนเกาหลีบ้างคะ รสชาติแบบเดียวกันเลยค่ะ แค่เราเปลี่ยนเส้น เป็นการผัดต๊อกนะคะ เป็นจ๊าจังมยอน ต๊อกปุกกี้จ๊าจังมยอนนะคะ ก็ผัดแบบนี้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ต้องคนบ่อยๆ ถ้าไม่คนบ่อยๆก็ติดก้นหม้อได้นะคะ เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต๊อกปุกกี้จ๊าจังมยอน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ